แล้วก็ตัวละครตัวนี้ อ้าวไม่ใช่ศัตรูเหรอ โอ้ อ๋อ นี่เหรอการซื้อของ <laughs> โอ้โห ทุกคนดูดิ ไอเทม passive <laughs> ไอเทม passive กี่อย่างเนี่ย อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ R วิดีโอนะ มันเป็นเอง <laughs> ตอนตอนนี้เหมือนโดน zoom in นะครับ <laughs> เอ้ย ไม่ดูไม่รู้เรื่อง <laughs> อ๋อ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 อ้าว เออเอ้ย ฮะ はい、皆さんこんにちは。私はサンデーソリアさんครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Vampire Survivors เอาชีวิตรอดจาก Full Vampire ใน part ที่ ยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ และตอนนี้ก็อยู่ในเวอร์ชั่นใหม่กันแล้วนะครับ กับเวอร์ชั่น ศูนย์จุดหกจุดหนึ่งศูนย์สาม นะครับ ก็เป็น patch อัปเดตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง นะ ไหนดูซิว่ามีอะไรใหม่ๆมาให้เราได้เล่นกันบ้างนะครับ ก็เริ่มจากคอลเลคชันที่ครั้งก่อนเนี่ยมันจะมีสุดอยู่แค่ แปดสิบสี่ อย่างใช่ไหมตอนนี้ก็กลายมาเป็น แปดสิบแปด อย่างกันแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะมีไอเทมแบบขั้น relic เนี่ยมาใหม่อยู่ สอง ชิ้น แล้วก็มีไพ่ arcana ใบใหม่มาอีก สอง ใบด้วยกันนะครับ อ่ะแล้วก็ทีนี้ไปดูเรื่องเกี่ยวกับ Unlock หรือก็คือ Achievement โอ้ Achievement ตอนนี้นะครับ จากเดิมที่มี เก้าสิบหก อย่างก็กลายมาเป็น หนึ่งร้อยเอ็ด อย่างกันแล้วนะครับ ไหนดูซิว่ามี ห้า อย่างใหม่อะไรกันบ้าง ก็เริ่มจากอันนี้จะเป็น Find and Buy ฮะ หาแล้วซื้อ ซื้อเหรอ โอ้ เกมนี้จะมีการซื้อกันแล้วนะครับ ความจริงใน trailer ที่ปล่อยออกมาเนี่ย ก็เห็นว่ามันมีการซื้อเหมือนกันนะ ให้เราซื้อตัวการ์ดวิสาอันนี้มาให้ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองไปหาซื้อกันดูนะ แล้วก็ลงมาอีก มีอะไรเอ่ย ให้ทำการ unlock Hyper Mode ในด่านที่สี่นะครับ เออเอ๊ะ เราปลดแล้วไม่ใช่เหรอ รู้สึกว่าจะมีการปลดเรื่องเกี่ยวกับ อ่า Hyper Mode ด่านที่สี่กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองกลับไปอีกรอบหนึ่งดูกันละกันนะ แล้วลงมาอีกมันจะมีเป็นไพ่ arcana หมายเลข สิบสอง นะครับ มีหมายเลข สิบสอง กับ สิบสี่ ที่เป็นของใหม่นะครับ อันนึงเนี่ยบอกว่าให้อยู่ในด่าน Garo Tower ให้ได้ถึง สามสิบเอ็ด นาทีงั้นเหรอ โอ้ อันนี้รู้สึกว่าต้องมีการเตรียมตัวสำหรับอ่าหลบ Reaper ให้ได้ภายใน หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วก็อย่างนึงก็คือให้เล่นตัวละครที่ชื่อว่าอะไรเนี่ยพาพาสควาลิน่าให้ได้ถึงเลเวล เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ถัดมาอีกก็คือให้เราเล่นด่านใหม่นะครับใช่ไหมรู้สึกว่าจะมีเป็นด่านใหม่ที่ชื่อ Moon Glow อันนี้นะครับ ให้ได้ภายใน สิบห้า นาที โอเค มีอะไรอีก อ่า รู้สึกว่าจะมีอยู่แค่นี้นะครับด่านนั้นก็คือจะมีเรียกกับ อ่า stage ใหม่ เป็น bonus stage ด่านใหม่นั่นเองนะครับ แต่ว่า Hyper Mode เหรอ Hyper Mode ด่านที่สี่เหรอ Hyper Mode ด่านที่สี่ อันนี้เราก็มีการปลดล็อกไปได้นี่นา หรือว่าต้องเข้าแล้วออก <laughs> หรือเปล่า เราต้องเข้าแล้วออกหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวลองทำการเข้าไปในด่าน แล้วก็ อ่า ทำการกดออกมา ออกมาเลย เออ นี่ไง unlock เลย <laughs> อ่าสำหรับใครที่มาเล่น patch ใหม่ในครั้งนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็น achievement ที่แบบว่าอะไรนะเงื่อนไขอ่ะเราผ่านไปแล้วแต่ว่ามันต้องให้เราเล่นไปด่านสักรอบหนึ่งถึงมีการ unlock อันนี้ออกมานะครับ ก็คือ unlock Hyper Moon Golo งั้นเหรอ อืม ไหนดูซิ Hyper Moon Golo มันคืออะไร ทำการเลือกตัวละครมา แล้วก็อ๋อ นี่ครับ เป็น stage โบนัสด่านใหม่นั่นเองนะครับ Moon อะไรนะ Moon Golo เหรอ หรือว่าอ่านแบบโกลเออแล้วแต่จะอ่านกันแล้วกันนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย เหมือนเห็นเหมือนกับตัวละครตัวสีแดงๆอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มีคำอธิบายยาวเหยียดเลยนะ อ่าแล้วก็เล่นไปที่ด่านนี้กัน แต่ว่าเล่นตัวละครอะไรดี อืม เล่นตัวละครอะไรดีเนาะอ่ะก็เล่นเรดาร์ไปเหมือนครั้งก่อนกันแล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็ทำการเลือกด่านโบนัสมา อันนี้ก็ถือว่าเป็นโบนัสด่านที่สองนะครับไหนขอดูอะไรเดี๋ยวหน่อยซิรู้สึกว่าจะมีการบวก move speed อยู่ สามสิบห้า พอไป hyper ปุ๊บ ก็บวกความเร็วไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโบนัสบวก ห้าสิบ มีค่าโชคบวก ยี่สิบ แล้วก็ศัตรูเนี่ยมีเลือดมากกว่าเดิมถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ แล้วก็มี extra stage item หืม อะไรวะ อ่ะ ลองไปดูหน่อยครับ ทำการเข้าไปในด่านโบนัสกันเลย อ่ะ เปิดมาก็ทำการเลือกไพ่คาน่าใบเดิมนะครับ แล้วก็ โอ้ อะไรเนี่ย เปิดมาเป็นแมงกะพรุนแบบว่าเดินขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะทำไมผมเห็นว่ามันมีไอเทมแบบอะไรนะ ลูกศรชี้ประมาณเอ้ย หลายจุดเลยอะ <laughs> มีมีลูกศรชี้หลายจุดเลยนะครับ อ่ะ หยิบอะไรดี อันนี้ก็เอ่อขออาวุธดีๆหน่อยครับ อ่ะ Song of Mana ดีมาก แล้วก็ตัวละครตัวนี้ อ่ะ ไม่ใช่ศัตรูเหรอ โอ้ อ๋อ นี่เหรอการซื้อของ <laughs> Fancy a new wizard นะครับ นี่ไงการ์ด wizard อะไรเนี่ย Summon the Merchant in all state ฮะ มันจะมีการอัญเชิญตัว Merchant ออกมาในทุก stage นะครับ มีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญ หนึ่งหมื่น เหรียญนะ เราก็ทำการกดซื้อ อ้อ ซื้องี้เลยเหรอ <laughs> ก็คือทำการกดไปแล้วมันก็จะซื้อแบบ auto กันเลยนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะ และข้างล่างนี้ เสียงข้างล่างนี้นะครับ มันเป็นอาวุธที่อะไรนะ อ่ะ มันเป็นอาวุธของของตัวละครแบบแบบแบบปกติอะไรนะ แบบที่มันมีการเพิ่มเรื่องกับการโจมตี projectile เพิ่มขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็ไว้ก่อนกันละกัน และอันนี้ล่ะ ของใหม่เลยนะครับ Golden Egg ราคา หนึ่งหมื่น เลยเหรอ แพงมาก Permanently improves a random stat from the current character by a tiny amount อ่า มันจะเพิ่ม stat แบบ random แบบถาวรให้กับตัวละคร แต่ว่าจะเพิ่มนิดนึงงั้นเหรอ หมายความไงวะ <laughs> ไม่ไม่ไม่เข้าใจนะครับ อ่ะลองซื้อมาดูกันราคา หนึ่งหมื่น เลยนะครับทำการซื้อมา เอ๊ะ ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ เออเดี๋ยวก่อนนะ มันมันบอกว่าเป็น per permanent เป็น permanently ก็คือเป็นแบบถาวรจะบอกนะว่ามันจะเพิ่ม stat แบบถาวรอะเมื่อกี้ลบแบบเป็นหนังสือเหมือนเป็น cooldown นะครับ แล้วก็ซื้ออีกครั้งหนึ่ง เพิ่ม speed ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ฮะ เออเฮ้ยมีฟื้นคืนชีพ ศูนย์จุดหนึ่ง ด้วย เอ๊ะ อะไรเนี่ย <laughs> เพิ่ม area ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพิ่มเงินอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยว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 มีอะไรแปลกๆนะครับ อ้าว แล้วก็ออกมาปุ๊บ เอาหายไปเลยเหรอ อ๋อ ร้านค้านี้เหมือนกับแบบว่าจะซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ อะไรอ่ะ กระจุกตรงกลางหมดเลย <laughs> อ๋อ มันเป็นด่านโบนัสที่เหมือนเป็น item แบบ อ๋อ มันเป็น item passive ครับ เนี่ย มันเป็น passive item หมดเลยหรือเปล่า อ่า มีหน้ากาก มี เอ็กซ์ พี มีกะโหลก มี lucky โอ้โอ้โอ้น่าจะมีอะไรนะ passive ครบทุกชิ้นนะเนี่ย อ่ะ เก็บมงกุฎมา เก็บหน้ากากเงิน เก็บ lucky เก็บหน้ากาก curse เก็บสิ <laughs> hitbox ตัวนี้มันค่อนข้างจะแปลกๆนะครับ อ่ะ แล้วก็ อ่า หาวุธหน่อยสิ หาวุธหน่อย เอาเป็น อ่า reroll อืม เอาเป็น เอาวิปมา เอาแซ่มาหน่อยกันแล้วกันนะครับ เผื่อทำการ อีโวได้ แต่ความจริงดาบวันนั้นมันก็แปลกๆ มันไม่จำเป็นต้อง อีโวอะไรก็ได้แต่มั้งเนี่ย โอ้โห ไอเทมมาซะเยอะเลย <laughs> มีแต่ passive ทั้งนั้นเลยนะครับ หยิบอะไรดี อ่า หยิบไอเทมชุบมาก็แล้วกัน หยิบ Hollow Heart หยิบเกราะ หยิบปีก วิ่งเร็วขึ้น หยิบหัวใจภูมิมาโลล่า <laughs> โอ้ยด่านอะไรเนี่ย เป็นด่านที่มีร้านขายของในตอนเริ่มต้น แล้วก็มี passive item เนี่ย ให้เราเก็บทุกอันเลยป่ะ มันมีสี่ทิศ ทิศละสี่ป่ะเนี่ย สี่ทิศ ทิศละสี่ใช่ไหม ถ้าหากว่าเดาไม่ผิด ตรงนี้มีอีกสี่ไหมครับ อ่ะ มีอีกสี่จริงด้วยนะครับ ก็จะเป็นเพิ่ม duration เพิ่ม speed projectile เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม area โอ้โห ทุกคนดูดิ ไอเทม passive <laughs> ไอเทม passive กี่อย่างเนี่ย สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก อย่างนะครับ นี่แบบแค่วิ่งเก็บอย่างเดียวนะ ได้ไอเทม passive มาถึง สิบหก อย่างกันเลยนะครับ จะเยอะไปไหนเนี่ย <laughs> อ๋อ สิ่งนี้แสดงว่าเป็นด่านที่อะไรนะ ไม่จำเป็นต้องหยิบ passive item ตอนเริ่มต้นก็ได้ คือหยิบแต่อาวุธอย่างเดียวเลยนะ เออ อย่างนี้ตอนอัพอัพไงเนี่ย น่าจะอัพกันนานน่าดูเลยนะครับ แล้วมีอีกไหมอ่ะ ด่านนี้มีอะไรอีกไหมครับ เออ เจ้าไปที่เราซื้อมา ที่มันเป็นตัวกราดอ่า wizard อ่ะ จะบอกว่าต้องต้องออกไปก่อน <laughs> ต้องออกไปก่อนเหรอ อ่า แล้วเอาไงกระดาษนี้อ่ะ ตรงนี้มีอาวุธเพิ่มนะครับ อ่ะ หยิบเป็นไฟวานมา แต่นี้รู้สึกว่าจะมีให้หยิบก็แค่เป็นไอเทม passive สิบหก อย่างนะครับ จากนั้นไงต่อ monster ก็จะออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ monster ออกมา แล้วก็ให้เราหยิบหยิบอาวุธได้ตามใจชอบ แต่ตอนเนี้ยเรามี passive ทุกอย่างใช่ไหมแสดงว่า อีโวได้ทุกชิ้นเลยนะ <laughs> คือเราสามารถทำการ อีโวของได้ทุกชิ้นเลยนะครับ แต่ผมคาใจเรื่อง stat อะเพราะว่าคำอธิบายเมื่อกี้เนี่ยมันเขียนว่าถาวรไง เอ้ยเดี๋ยวด้วยความคาใจขออนุญาตนะครับ ขอออกก่อน <laughs> ขอทำการ quit ออกมา อ่ะตอนนี้ก็มีการปลดล็อกเรื่องกับ achievement ที่เป็น merchant มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่มันจะสามารถทำการ summon อะไรบางอย่างออกมาได้ แล้วก็กลับไปดูที่ stat อืม เมื่อกี้เราได้เราได้อะไรมาบ้างนะ มีการลด cooldown ใช่ไหมมีการเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ แต่ว่ามันเพิ่มให้กับตัวละครอื่นไป เออนี่นี่ก่อนตัวนี้เห็นไหม area มันเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าพอดูตัวละครตัวอื่นเนี่ย area มันไม่ได้เพิ่ม แสดงว่าการซื้อ stat เมื่อกี้นี้เนี่ย มันจะเพิ่มแค่ตัวละครเดียว อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าหากว่ามันเพิ่มได้แบบไม่จำกัดเนี่ย แสดงว่าเราสามารถปั้นตัวละครตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย ให้มันแบบเก่งแบบเวอร์วังไปเลยก็ได้ โดยการยอมเสียเงินไปรัวๆนะครับ งั้นก็ <laughs> ผมอยากเล่นโทสตี้ <laughs> ผมขอใช้ตัวโทสตี้เพื่อแบบอาไปซื้อของกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ อ่ะเดี๋ยวโทสตี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู stat ตอนนี้ก่อนนะ ก็คือจะมี max เลือดเป็นหนึ่งใช่ไหมอย่างที่รู้กันว่ามันเป็นผีที่มีค่า luck สูงเลือดน้อย recovery ศูนย์จุดห้า armor สาม อาจจะจำ stat เอาอันนี้ประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเล่นกัน ไปเล่นด่านโบนัสนะครับมูนโกโล แล้วเราก็ไปซื้อของ <laughs> อ๋อ นี่มาทำการซื้อของกันดีกว่านะครับ เราก็ทำการซื้อแต่ Golden Egg เลยนี่ครับ มันจะเพิ่มอะไรนะ อันนี้ อันนี้เป็นแหวน แหวนที่เพิ่มไปกับอา projectile ให้เพิ่ม ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมแล้วเราก็ซื้อ ซื้อ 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 เงินได้หมดเออเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเมื่อกี้ เมื่อกี้มี มี skip ด้วยเหรอ เมื่อกี้ผมเห็นโลโก้เหมือนเป็น skip ขึ้นมานะครับ เอ๊ะ อย่าบอกว่ามันมีการเพิ่มจำนวน skip ให้กับตัวละครได้ด้วยเหรอ เพิ่ม max เลือดหนึ่งอ่า เพิ่ม ศูนย์จุดหนึ่ง luck เพิ่มโจมตี speed เอ้ย reroll <laughs> มี มีลูกเต๋า reroll ด้วย ว้าว ซื้อลูกเลย อ๋อ อ่ะ อ่ะ เงินหมด <laughs> ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไม patch ก่อนนั้นเนี่ย ถึงให้ combo ปั๊มเงินมาซะเยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่ามันจะให้เรามาซื้อกันใน patch นี้ อ๋อ โอเค แล้วพวกอาวุธอ่ะ อาวุธอย่างเช่น เอาเป็น อ่ะ เดี๋ยวขอซื้อ Celestial Dust มากันละกันนะครับ แล้วซื้อที่ว่านี่มัน เอ้ยโซเอาด้วยเหรอ จะเอ้ย อ่ะ โทษที เดี๋ยวไปตัวละครตัวนี้เลื่อนหนึ่ง <laughs> เปิดมา เปิดมาก็นอนแมวซะเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ อ๋อ เนี่ย เออ มันเป็นอาวุธที่เราสามารถซื้อมาใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ เออ เป็นอะไรที่เจ๋งดีแฮะ น่าสนใจ อ่ะ หยิบค่า curse มา หยิบ อี เอ็กซ์ พี หยิบอันนี้ หยิบ หยิบมาทุกชิ้นเลยแหละ <laughs> อ่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นแค่เรื่องหยิบนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอกลับไปดู status ก่อน ตรงนี้ status มันจะเป็นประมาณนี้ใช่ป่ะ แต่ถ้าหากว่าเรายอมออกมา ยอมออก แล้วก็กลับไปดูใหม่ ไหนดูสิ อืม เฮ้ย max เลือดเพิ่ม ว้าว <laughs> ตอนนี้ตัวโทสตี้นะครับ max เลือดจากที่หนึ่งเมื่อกี้เนี่ย กลายเป็นสี่แล้วนะ Recovery ศูนย์จุดเจ็ด ด้วย มีการเพิ่มมาอีก ศูนย์จุดสอง นะครับ speed เพิ่มมาใช่ไหมรู้สึก แล้วก็ที่เหลือเนี่ย มีการเพิ่ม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  แล้วก็ reroll skip กับ ban ยังเท่าเดิมเหรอ อ๋อ แล้ว แล้วข้างล่างนี้มีการบอกเลยนะครับว่ามันเป็น Golden Egg ห้าสิบห้า ฟองนะ ก็คือมันมีการบอกว่าแต่ละตัวละครไหนเนี่ย มีการซื้อ Golden Egg ไปแล้วกี่ครั้ง อ๋อ โอเค เอ้ย เดี๋ยวก่อนอย่างนี้แสดงว่ามันเพิ่ม stat ได้แบบไม่จำกัดเลยสิ อู้ น่าสนใจ น่าสนใจอย่างนี้ เดี๋ยวหลังมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามไปฟาร์มเงินมาเยอะเพื่อที่จะอัปเกรดตัวละครนะครับ <laughs> อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับร้านขายของนะ ทีนี้เรามาเล่นตัวละครเขาเขาชื่ออะไรนะ เมื่อกี้นี้ลืมลืมลืมชื่อ <laughs> อ่ะสักครู่นะครับมันอันนี้เป็นไพ่อาคาน่าหมายเลขอะไรเนี่ย หมายเลขสิบสี่ใช่ไหมให้เราเล่นตัวนี้นะครับพาสควอลิน่าพาสควอลิน่าก็คือตัวละครตัวนี้อ๋อให้เล่นตัวละครตัวที่สามนะครับให้ถึงเลเวลเก้าสิบเก้านะด่านนั้นไหวไหมอ่ะเล่นด่านโบนัสไหวไหมด่านโบนัสอ่ะเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะครับมาที่ด่านโบนัส มาเดี๋ยวซิว่าด่านนี้ที่มีเวลาแค่สิบห้านาทีเนี่ยผมจะไปได้ไกลกันสักแค่ไหนนะครับอ้าวโจมตีหน่อยเพื่อนดีมากโจมตีอื่นมาก <laughs> อ่ะไม่เป็นไรเราก็ทำการเก็บ passive item ไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองเล่นไปได้ดูนะว่าด่านนี้มันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราอยู่นะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นขอทำการเก็บเรื่องเกี่ยวกับ passive item ก่อน โอเคทำการเก็บ passive item ครบทุกชิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็สำหรับอาบิวที่จะเล่นเนี่ยก็เล่นแบบเป็นปืนเป็นนกกันไปเหมือนเดิมกันละกันนะครับเออแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีแบบเป็นไหใช่ไหมซึ่งเมื่อกี้นี้ลองแล้วนะครับว่าถ้าหากเราเดินเข้าไปเหยียบเนี่ยเรามีเสียงเลยนะเห็นปะคือมันเหมือนกับเป็น monster ตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นไหแบบนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถเดินเหยียบได้นะแต่มันก็สามารถทำลายทิ้งได้แล้วก็ได้รับเรื่องกับเหรียญเงินแล้วก็ไอเทมแปลกๆอ่ามากันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับอ่าตอนนี้เราก็จะเน้นไปที่เรื่องกับอาวุธอย่างเดียวเลยนะอาวุธอย่างเดียวเหรอต้องเหลือปืนเอาไว้หนึ่งเหลือนกเอาไว้อีกหนึ่งก็ต้องหาอ่าอะไรนะหานกขาวกับตัวปืนแดงมาก่อนมีไหมเนี่ย อืมไม่มี <laughs> รีโลอ่าปืนแดงมาไปทีเรียบร้อยนะครับแหมแต่ประเด็นคือด่านนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีเวลาให้แค่สิบห้านาทีนะครับก็ไม่รู้ว่าจะสามารถทำเลเวลเก้าสิบเก้ากันได้หรือเปล่านะและตอนนี้นาทีที่หนึ่งนะครับเหมือนเห็นเป็นหัวเมดูซ่าที่เอ่อบินผ่านไปผ่านมาแต่ไม่ได้เล็งเรานะมันเหมือนกับว่าล็อกไว้ว่าจะต้องเดินแบบไปทางซ้ายขวาอะไรอย่างนี้เฉยๆนะครับอ่ะเราก็เก็บเลเวลกันต่อ โอ้เดี๋ยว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 นาทีที่สองนะครับเริ่มเจองูเหรอ <laughs> อันนี้ monster ตัวใหม่แบบใหม่กิ้งเลยนะครับเป็นตัวงูที่มาแบบค่อยๆเลื้อยมาโจมตีใส่เรานะครับแหมเป็น monster ที่กลืนไปกับฉากดีนะมองแทบไม่เห็นเลย <laughs> ดูสิฉากมันก็แบบฟ้าฟ้าเขียวเขียวดำดำอยู่แล้วตัวก็ยังจะฟ้าเขียวอีกโอ้โหมองยากเข้าไปอีกกันเนี่ยแต่ก็ขอบคุณที่ว่าให้เลเวลก็ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยประสบปัญหาที่ว่าเรามีไอเทมที่เยอะตอนสุ่ม level up มาทีนึงเนี่ยของแบบเต็มตัวไปหมดกันเลยนะครับไม่รู้ว่าจะมีของอะไรดีๆมามาให้เราอัพกันหรือเปล่านะคือตอนเนี้ยต้องการการโจมตีเป็นหลักเลยคือต้องการอาวุธนั่นเองนะครับมาดูซิว่าจะเจออะไรแปลกๆไหมโอ้นาทีที่สามนะครับมีปูน้อยอ้าวให้ให้กล่องไว้อย่างงี้เลยเหรอ <laughs> อ่ามีการเจอกับบอสตัวแรกในนาทีที่สามนะครับก็จำไว้หน่อยก็แล้วกันว่าเป็นนาทีที่สามนะโอเคตอนนี้ level up pentagram เหรอไม่ไม่ได้ pentagram นะครับเล่นอันนี้ดีกว่าเป็นอาวุธหลักของตัวละครตัวนี้นะครับโอ้มาเลยมาเลยมาเลยใน wave ที่สามก็จะเจอกับหัวเบโรซ่าที่จำนวนเยอะขึ้นแต่ก็จะยังไม่สนใจเราอยู่นะครับอันนี้อะไรต่อดี อันนี้ก็อัพโชคไปก็แล้วกันเพื่อโชคเยอะๆอะไรนะโชคเยอะๆจะได้มีโอกาสได้รับเรื่องเกี่ยวกับไอเทมตอน level up เนี่ยอ่าโชคที่สี่เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่าเจอไอเทมดีๆไหมเนี่ยมีถุงเงินบ้างมี เอ็กซ์ พี เต็มถนนเลยอ่าตอนนี้มงกุฎเป็นเลเวลสี่กันแล้วนะครับผมว่าไม่น่าถึงเลเวลเก้าสิบเก้าแง่เลย <laughs> อ่าอุ้ย Song of Mana อ่ะหยิบมาเลยก็แล้วกันนะครับจะได้ช่วยโจมตีได้แต่ Song of Mana เลเวลแรกๆมันก็โจมตีได้แบบค่อนข้างจะอ่าวงแคบพอสมควรนะเนี่ยอันนี้อัพ rune Tracer เป็นเลเวลเจ็ดแล้วอีกเลเวลหนึ่งก็จะกลายเป็นเลเวลแปดแล้วก็อ่ารอบอสออกมาจะได้สามารถทำการ อีโว ได้นะครับนี่ดูดของมาเลย นาทีที่ห้านะครับกลับไปเป็นตัวงูอีกรอบหนึ่งแล้วก็บอสปูก็ออกมาตอนที่ผมหยิบอะไรนะไอตัว spicy ได้พอดี <laughs> อ่าตอนนี้ดูซิว่าจะสามารถทำการ อีโว ได้หรือเปล่ายังไม่ได้นะครับแต่ก็ได้ของมาสามชิ้นนะอ่าได้ทำการเพิ่มแอปทาทอสมีการเพิ่มเกาะแล้วก็อัพอ่าเกรดตัว Song of Mana ด้วยยอดเยี่ยมมากอ่าตอนนี้เพิ่ม เอ พี เป็นเลเวลห้าเรียบร้อยอ่าเก็บเงินโหดูสิของอย่างเยอะของเยอะเหมือนกันนะเป็นด่านที่เจอกับพวกหีไผ่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะกันพอสมควรนะครับอ่านี่เพิ่ม projectile เข้ามา โอ้ตอนนี้นะครับเผลอเก็บตัวใบ clover ที่ทำให้เกิด Gold Fever ขึ้นมาได้แล้วก็นาทีที่หกเนี่ยได้เจอกับตัวผีสีฟ้าที่กำจัดได้แบบง่ายๆกันเลยนะครับก็ทำการเคลียร์ monster ปาด monster ไปเน่ดีมากแล้วก็กำลังจะเข้าสู่นาทีที่เจ็ดกันแล้วนะครับไหนดูซิว่าเจอกับอะไร ตัวอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะมีผีสีฟ้าอันนั้นเข้าใจแต่รู้สึกว่าจะมีเหมือนผีแบบอะไรนะเป็นแบบตัวสีดำๆน้ำเงินน้ำเงินโผล่มาด้วยนะครับตัวอะไรวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็สามารถกำจัดได้แบบไม่ยากเย็นอะไรมากมายเลยนะ damage ก็น่าจะทนไหวเมื่อในช่วงนี้แล้วก็ Gold Fever เนี่ยยาวเหยียดเลย <laughs> Gold Fever นี่เกิดกันรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับอ่าดีมากนี่ทำการอัพของต่อไป นาทีที่แปดนะครับตอนนี้ monster ก็มีการเปลี่ยนไปแล้วนะกลายเป็นตัวเหมือนกับพวกอ่า lizard อะไรสักอย่างแล้วก็บอสเนี่ยก็ยังเป็นตัวปูเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์ Gold Fever จากการที่ไปเก็บไอเทมอะไรนะใบ clover สีทองได้นะครับอ่าตอนนี้เดี๋ยวขอทำการกำจัดตัวบอสก่อนเพื่อที่จะได้ของมาทำการอีโวนั่นเองว่าแต่ว่าเมื่อไหร่ตาย <laughs> เมื่อไหร่จะจะตายจ้าเออด่านนี้เป็นด่านที่เจอกับผีไผ่เยอะใช่ไหมเวลาเกิด Gold Fever ถึงเนี่ยมันก็สามารถอ่าค้นแบบยาวๆกันเลยนะครับเอ้ายังไม่อีโวหรอ ว่าแย่จัง <laughs> ได้ไปปืนสีฟ้ามานะครับคือตอนนี้ความจริงก็คือสามารถทำการ อีโว อาวุธเริ่มต้นของตัวละครตัวนี้ได้แต่ว่ามันยังไม่มาให้ทำการ อีโว เลยเนอะอ่าตรงนี้อะไรดีอัพปืนแดงมาแล้วเราก็ฟาร์มกันต่อไป นาทีที่เก้านะครับอ่าตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนจากตัว lizard กลายเป็นน้องงูสีเขียวแล้วที่อะไรนะฆ่าง่าย <laughs> มันเป็นน้องงูที่ฆ่าง่ายนะครับจะสังเกตว่า Gold Fever เนี่ยไม่ยอมจบสักที <laughs> คือถามว่ายิ่งเก็บเงินกำจัด monster ได้เยอะๆเนี่ยอ่าเกรด fever มันก็จะคงอยู่อย่างนั้นต่อไปนะครับ แล้วก็ยิ่งแบบเป็น monster ที่อะไรนะ เลือดน้อยกำจัดได้ง่ายเนี่ย มันก็จะแบบมีการ drop เงินออกมา แล้วเราก็แบบสามารถอ่าคงรักษาเกรดเนี่ยให้อยู่ได้นานกันแบบยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะตรงนี้อะไรดีเนี่ย ตอนนี้นะครับนกขาวยังไม่มาเลยนะ ด้วยความที่ว่ามี passive item ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เลยสุ่มได้ไม่เจอสักที <laughs> อ่ะเราก็ทำการปาด monster กันต่อไป ดูสิ เก็บไม่ลดเลยอ่ะ นี่เป็นหมื่นแล้วนะ <laughs> นี่ทำการเก็บของโชว์นี่อ่ะเพิ่มอ่ะเพิ่มหน้ากากหินเพื่อที่จะเพิ่มเงินมากขึ้นนี่ ถ้าเจอเงินตรงไหนก็พจะพยายามวิ่งเข้าไปเก็บกันละกันนะครับ อันนี้เพิ่ม Hollow Heart เพิ่มค่า curse เลยดีกว่ามา ขอทำทำความอะไรนะขอเพิ่มความท้าทายโดยการเพิ่มค่า curse ให้ monster เนี่ยออกมาเยอะๆเลยนะครับ อันนี้อัพเป็น Empty Tome อาจจะฮึบ <laughs> อู้เดี๋ยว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 อ่ะเมื่อกี้ขอพูดก่อน เมื่อกี้นี้นะครับกำลังจะบอกว่าเข้าสู่นาทีที่ สิบ นะ แล้วก็เจอกับตัวบอส แล้วก็เผลอเก็บอะไรนะ item ที่ล้างจอได้ <laughs> บอสหายทันทีเลยนะครับ แล้วก็ทำการ อีโว ได้เรียบร้อย ตอนนี้ก็ได้ No Future มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าแต่ว่า โอ้โห โอ้โห เอ๊ะ เอ๊ะ ปูมันยังไงกันแน่เนี่ย ทำไมรู้สึกว่าตัวปูไม่ได้เล็งเราเลยนะครับ มันมีบางส่วนที่แบบอะไรนะ มันไปอออกันอยู่อะ <laughs> เออ movement ตัวปูน้อยนี่ประหลาดพอสมควรเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ยังขาดนกขาวอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพยายามไม่เก็บดูกันละกันนะ ดูซิว่าจะสามารถทำการ อีโว ของต่อได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเอาจริงๆด่านนี้เนี่ยมันอยู่แค่ สิบห้า นาทีไง แต่ตอนนี้เราก็เลเวล หกสิบสอง กันแล้วนะครับ เออ น่าจะทำเลเวล เก้าสิบเก้า ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวจะพยายามเก็บเลเวลกันต่อนะครับ ว่าแต่ว่า Go Fever เนี่ยมันจะนานไปไหม โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> มาตอนนี้นาทีที่ สิบเอ็ด นะครับ เจอกับ monster ที่ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ หน้าตาอย่างกับเอเลี่ยน <laughs> เหมือนเจอเอเลี่ยนเข้าเสียแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวใหญ่นะดูดีเห็นปะมันมีตัวใหญ่แซมๆมาอยู่ในฝูงที่แบบเป็นตัวเล็กๆกันอยู่ด้วยนะครับ มัน drop ของไหมอ่ะ drop กล่องไหมพี่ ถ้า <laughs> drop กล่องจะพยายามฆ่าให้ได้ แต่ถ้าไม่ก็ เดี๋ยวโอ้โห มาหยุดเวลาหน่อยสิหายไปไหนแล้วอ่ะ ตัวใหญ่ นี่ป่ะตัวใหญ่เนี่ยเห็นป่ะ ด้านขวาของเราเนี่ยครับ เป็นเป็นตัวอา monster ที่ค่อนข้างจะใหญ่เห็นป่ะ มีตัวใหญ่อยู่สองตัวนะครับ ในนาทีที่ สิบเอ็ด นะ ดูซิว่าจะฆ่าได้ไหมเนี่ย แต่ว่ากำลังจะตาย ไม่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  เรากำลัง เออไม่ไหว <laughs> โอเค ตายครั้งแรกนะครับ แล้วก็ fever เนี่ย ห้า นาทีเลยเหรอ <laughs> ห้า นาทีนี่อย่างนานเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้นกขาวก็มาเรียบร้อย แต่ว่าน่าจะอีโวไม่ทันเนอะ ความจริงเล่นด่านบนนั้นอ่ะ ไม่ควรจะหยิบของที่แบบว่าอีโวยากๆมานะครับ ไม่งั้นมันจะไม่มีเวลาพอที่จะได้ใช้งานมันแล้วเนอะ อ่ะ ทำการเอานกขาวต่อไป แล้วบอสไปไหนตาย โอ้ แค่ปาดมอนนี่ก็จะตายอยู่แล้ว เออ <laughs> ดียังดีนะหยิบไพ่ Awake มาก็เลยยังสามารถฟื้นคืนชีพต่อได้อยู่นะครับ อันนี้เพิ่ม area มีกล่องมีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย มีเนื้ออ่ะให้มีเนื้อให้เก็บก็ยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าตีหนักมากนะ เป็น monster ที่ตีหนักมากนะครับ อ่ะนาทีที่สิบสองก็เปลี่ยนเป็นตัวงูกันแล้วนะครับ โอ้ข้างไงงี้ เกตฟีเวอร์ก็อยู่ยาวๆสิครับ <laughs> ดูสิ เกตฟีเวอร์อยู่ยาวๆเลยนะครับ อ๋อนี่ไง อ่าบอสมีการตายแล้วนะครับ มีการ drop กล่องด้วย ตอนนี้พร้อมอีโวไหมเนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่ เอ้ยพร้อมอีโวอันหนึ่งนี่นะ พร้อมอีโวตัว Song of Mana นะครับ งั้นก็หยิบมาเลย ทาดา นี่ หยิบตัว Song of Mana มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กลายเป็นมานาจาดีมาก แล้วก็หยิบต่อเลยไหม หยิบต่อเลยก็ได้เป็นไพ่ Arcana ว่าละนาทีสิบเอ็ดนะครับ มีบอสมาสองตัว ตัวหนึ่งก็ drop กล่องปกติ อีกตัวหนึ่งก็ได้ไพ่ Arcana สิบสามนาที มีอะไรเปลี่ยนไหมเอ่ย อ๋อมีบอสมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับแหมยอดเยี่ยมมาก แล้วก็ตัวงูเนี่ย จากเมื่อกี้นี้รู้สึกว่าจะเน้นไปที่ตัวสีเขียวเนี่ย มันจะมีแบบเป็นตัวสีแบบอ่าน้ำตาล สีแดงๆ สีชมพูเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ก็จะได้ง่ายๆอยู่เหมือนเดิมแหละ ตอนนี้ขอบอสก่อน <laughs> มาตอนนี้นกดำอ่าเวลแปดแล้วนะครับ ปืนเป็นเลเวลเจ็ดอันนึงแล้ว ตอนนี้ยังไม่พร้อมสำหรับในการ อีโวนะครับ เพราะเราต้องการเลเวลอีกสักนิดนึง ขอเลเวลหน่อย ขอเลเวลหน่อย แต่ตอนนี้ฟีเวอร์นะครับทำเงินไปแล้ว สี่หมื่น <laughs> ทำเงินไป สี่หมื่นเลยเหรอเพ่อ่ะทำการอัพปืนแดงมา พร้อมยังอ่ะปืนแดง ปืนแดงตอนนี้อ่านกขาวมา ตอนนี้อ่าพร้อมสำหรับในการ อีโวสำหรับตัวปืนกันแล้วนะครับ แล้วก็เหลือแค่ตัวนกนะ อ่ะงั้นตอนนี้ขอจีบอสก่อน มี item ไหมเนี่ย จะได้ item เอ้ยนี่ไงนี่นี่นี่แม่มีพอดีเลยแหม เหมือนได้ดังใจมาจี <laughs> โจมตีประมาณห้าสิบกว่า damage ใส่บอสรัวๆนะครับ แล้วก็ทำการอีโวของทดา ได้เป็นตัวปืนนี้เรียบร้อยนะครับ นี่ <laughs> เอาสิ ฟีเวอร์แล้วเจ็ดนาที <laughs> อย่างนานกันเลยทีเดียวนะครับ อ่าตอนนี้รู้สึกว่า item เรามันหายไปหนึ่งอันหนึ่งใช่ไหมอาวุธงั้นเหรอ อาวุธงั้นก็หยิบเป็นคอกเลเซตมากันละกันนะครับ เผื่อเตะถ่วงเวลาในตอนท้ายได้นะ อ่ะตอนนี้อัพนกขาเป็นเลเวลแปดกันแล้ว thank you อ่ะตอนนี้อีกสิบวินาที เข้าสู่นาทีที่สิบสี่นาทีสุดท้ายนะครับ กับฟีเวอร์ที่มันไม่ยอมจบสักทีเนี่ย <laughs> ฟีเวอร์นี่อย่างนานกันเลยนะครับ อ่ะอัพกรอบเป็นเลเวลห้าแล้วไหนดูซิสาม สองอ่าอ่าหนึ่ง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 สิ <laughs> เดี๋ยวเวลอัพรัวๆเฉยเลย อ่าอัพเป็นคอกเลเซตมา อ่ะหนึ่ง โอ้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 เอ้ยลูกลูกตาของน้องเหมียวนี่นา แล้วก็มีบอสตัวหนึ่งมา มาใกล้ๆเราแบบเป็นโทษเห็นป่ะ เอ๊ะ เอ๊ะทำไมทำไมทำไมจอเบี้ยวๆ <laughs> โอ้โอ้ตอนนี้อุ้ยอุ้ยภาพหลอนอืมตอนนี้เหมือนโดนภาพหลอนนะครับ โอ้โห เออ ตัวนี้หรือเปล่าไอตัวที่เหมือนกับเป็นหน้ากากที่เราซื้อกันไปอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะด้านขวานะครับ ดูสิ ด้านขวามีบอสมาหลายตัวเลยอ่ะ ดูสิ โอ้โห โอ้เดี๋ยวก่อน ขนาดรายการอยู่เวลายังหยุดเจ้าตุ๊กตาไม่ได้เลยเหรอ <laughs> แล้วก็ตรงนี้เหมือนกับมี monster แปลกๆมาอยู่สองตัวนะครับ แล้วก็จอ อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ อาร์ วิดีโอนะ มันเป็นเอง <laughs> ตอนตอนนี้เหมือนโดน zoom in นะครับ <laughs> เอ้ยไม่ดูไม่รู้เรื่อง <laughs> อ๋อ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  อ้าว เออเอ้ย ฮะ ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมตัวละครไปว่าหนึ่ง <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเราอยู่ไหนกด escape เอ้ยทุกคนตอนนี้ผมเปิดหน้าเมนูไม่ได้เอาแล้วไง <laughs> เอาแล้วไงเกิดอะไรขึ้น ฮะ โอ้ เอ๊ะ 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 <laughs> เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอ่า เออเอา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  game game over เลยเหรอ เอา เอาเอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะทำไมได้เกินแค่ห้า <laughs> เอาแล้วแล้วที่เราอยู่อยู่ฟาร์มไปเพื่อ <laughs> เอ๊ะ ได้เงินมาหกหมื่นอ๋อโอเคเงินยังเข้าอยู่เงินที่เล่นเมื่อกี้นี้ยังเข้าตัวละครเราเอ้ยยังเข้า ไอ ดี ของเราอยู่นะครับเพียงแต่ว่าไอตอนจบเมื่อกี้เนี่ยอะไรอ่ะ <laughs> ตอนจบเมื่อกี้นี่คืออะไรแล้วประเด็นคือเราก็ยังไม่ปลดล็อกด้วย <laughs> อะไรแวะเมื่อกี้นี้ เป็นเซอร์ไพรส์กับผมมากครับคือเหมือนกับว่าตอนสุดท้ายพอครบสิบห้านาทีแล้วอะเราจะโดน warp ไปสักที่หนึ่งแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราต้องเซิร์ฟเวอร์ขนาดนั้นต่ออีกทีหนึ่งด้วยกันเหรอแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยตัวละครเราเป็นตัวละครเริ่มต้นที่ของยังไม่ค่อยดีงั้นก็ควรจะใช้ตัวละครที่แบบอะไรนะมีอะไรนะการโจมตีโหดๆหน่อยอย่างเช่นเอาเป็นเรดาร์ไม่ก็ Red Dead นะครับ <laughs> Red Dead เลยเหรอ Red Dead อ่ะงั้นก็เดี๋ยวเรามาแก้ตัวอีกทีหนึ่งใน เอา part นี้แหละนะเดี๋ยวผมขอเล่น Red Dead ไปถึงจุดนั้นเลยกันละกันนะครับมา มาตอนนี้อยู่ในนาทีที่สิบสี่กันแล้วนะครับแต่ว่า อ้าวแล้วทำไม ทำไมรอบนี้ไม่ไม่เออ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้เหมือนกับเห็นตัวอะไรนะตัวจาก item relic ที่เราได้รับมาในตอนแรกสุดใช่ไหมแล้วก็คราวนี้นะครับไม่เจอกับไอตัวที่ทำให้จอมึนแล้วอ่ะ <laughs> อ้าวและไอตัวที่ทำให้จอเรามึนตึ้มเมื่อกี้แล้วก็โดน warp ไปนี่คือมันเป็นการสุ่มเหรอเอาแล้วไง <laughs> เมื่อกี้ก็ถือว่าดวงดีเจอตั้งแต่รอบแรกกันเลยนะครับคือมันเหมือนกับเป็นตัวอะไรแปลกๆอ่ะแล้วมันก็ทำให้จอหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็สักพักหนึ่งมันก็ teleport เราไปสักสถานที่หนึ่งนะครับอ่ะตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับก็เกิด Go Fever แล้วก็ทำให้ได้รับเงินเนี่ยอ่าห้าหมื่นกันเลยเหรอ <laughs> Go Fever นี่แบบอย่างนานกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะตอนนี้อีกห้านาทีสี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา โอ้แป๊บนึงนะ เล่นตัวละครเดทใช่ไหมแล้วก็เจอเดทปุ๊บดูไม่ออกเลย <laughs> ดูสิ <laughs> ตามมาอย่างเร็วจีกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะคืนชีพมาเก็บเงิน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 เยอะสุดจะได้เออนั่นแหละดีมากเอาอย่างนี้ก็ได้เหรอมันมีบางรอบที่แบบว่าเรามีการเจอกับไม่เจอได้นะครับอ่ะเก็บเงิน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 ครับตอนนี้คือเรารู้แล้วว่าเราต้องมีเงินแบบมากมายมหาศาลเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการอ่าซื้ออะไรนะซื้อตัวโกอ่าตัวไข่ทองคำเพื่อที่จะเพิ่ม stat แบบสุ่มๆนั่นเองนะครับอ่ะเมื่อไหร่ตายเนี่ย หมายถึงเรานะ <laughs> หมายถึงเราเนี่ยเมื่อไหร่ตายอ่ะคืนชีพอีกรอบนึงตอนนี้ก็คืนชีพเอ้าดูไม่ได้เหรอ อ๋อก่อนตอนนี้ทำการคืนชีพครบเรียบร้อยแล้วนะครับ passive item หายไปแล้วนะโอเค มาทำการออกได้โอเคแล้วก็ตอนนี้มีการเซิร์ฟเวอร์ครบสิบห้านาทีของตัวด่านมูนโกโลอันนี้นะครับก็ได้รับเรื่องของสคริปต์มาอีกหนึ่งตัวแสดงว่าไอ้ด่านที่เราไปเซอร์ไพรส์ในตอนจบเมื่อกี้นี้เนี่ยมันเป็นอะไรนะมันเป็นดวง <laughs> มันเกิดว่าดวงดีเจอพอดีเดะเลยนะครับแล้วก็ว้าวเราไปในสถานที่แปลกๆแล้วก็ stat เนี่ยยังกลับไปเป็นเหมือนเดิมด้วยนะอ่ะตอนนี้ก็มีการปลดล็อกสคริปต์ครั้งที่สี่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ อ่ะทำการซื้อมาแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยในตอนสุดท้ายนะครับเหมือนผมจะเจอกับตัวที่มันเป็นหน้ากากมีผ้าคลุมใช่ไหมแล้วเมื่อฆ่าได้ปุ๊บเราได้รับโกอ่า golden egg มาด้วยซึ่งตอนนี้ stat ของตัวเดรู้สึกว่ามันจะมีการเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับหมายความว่าการได้รับตัวอะไรนะไข่ทองคำเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบไปซื้อเองคือเราสามารถไปเจอกับตัว monster พวกนี้ได้บวกกับว่าเมื่อกี้เนี่ยมันนับว่าเป็นไอเทมขั้นแบบ relic ใช่ไหมนี่ไงนี่นี่เห็นไหมมันจะเป็นการ์ดวิสานะครับก็คือจะได้เจอกับเอ่อ merchant ใช่ไหมคือ merchant เนี่ยมีการ drop เรื่องเกี่ยวกับตัว Golden Egg แล้วก็ทำให้เราได้รับ stat แบบสุ่มๆมานั่นเองนะครับโอ้น่าสนใจแต่ตอนสุดท้ายเมื่อกี้นี้ก็ยังคาใจอ่ะ <laughs> ยังคาใจผมอยู่นะครับแต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวมาเจอกันใน part หน้ากันละกันนะครับใน part หน้าเดี๋ยวเราก็จะมาปลดไพ่ Arcana กันต่อกันละกันเนอะคือตอนนี้ก็เหลืออีกแค่สอง achievement แล้วนะครับก็คือจะเป็นการเอาชีวิตรอดให้ได้สามสิบเอ็ดนาทีจากของ Garo Tower แล้วก็ใช้ตัวละครเมื่อกี้นี้ให้ถึงเลเวลเก้าสิบเก้าก็จะมีการปลดล็อกได้นะครับงั้นก็มาปลดกันใน part หน้าก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน